สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของของวันนี้นะครับ เมื่อวานไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ก็อาการลุงจิมมี่เองก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้แจ้ง เอฟ ซี นะครับว่าเป็นอะไรเท่าไหร่ ก็คือ ตอนนี้ก็ยังใส่ไอ้นี่อยู่นะครับ ใส่ใส่คาดเอวอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานเนาะนะครับ มาทำงานที่วัดดานพระอินทร์นะครับ วันนี้เป็นวัน วันที่พระอาจารย์พลนะ พระอาจารย์พลเพิ่นมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนะครับ เหรียญเป็นเหรียญของท่านเองนะครับ ของพระอาจารย์พลนะครับ เป็นเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรก ซึ่งผมเองอได้รับงานประสานงานจากน้องน้องสู้นะครับ น้องสู้นะของทีมทีมรีอานะครับ เพิ่นโทรมาประสานได้สองสามวันแล้วนะครับ โดยมีมีพี่นัท Channel นะครับ นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ได้ได้ไลน์มาแล้วก็โทรมาบอกนะว่าลุงจิมมี่รับงานถ่ายถ่ายวิดีโอไหมนะครับ ผมก็บอกว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีงานเนาะ เอฟ ซี และอีกอย่างก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ทุกท่านนะดูดูหน้าดูตานะเอ่อก็คือก่อนหน้านี้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ผมได้ไปยกยกเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นอ่ามาไว้ข้างหลังข้างหลังรถ แล้วก็เวลาไปลงงานก็ต้องยกจากจากรถนะครับ แต่เผอิญว่าวันวันที่ยกขึ้นน่ะยกกับน้องนะครับ แต่แต่ยกออกจากรถน่ะผมยกคนเดียวเลยทำให้ทำให้หลังครับหลังจุดเดิมนะเขาเคยหลุดแล้วทีนึงก็น่าจะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้ออักเสบก็ไปให้หมอฉีดยา ฉีดยากินยาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ถามว่าดีขึ้นไหมก็ก็ดีขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็ก็เดินได้ปกติครับ แต่ว่าเวลาเวลาเรานอนเนาะเวลานอนนี่ เวลานอนอ่าเวลาพลิกตัวมันก็จะพลิกแรงไม่ได้นะมันก็จะเจ็บประมาณอ่าใต้ใต้หลังนะครับ หลังด้านนี้นะครับอ่าและเวลาจะขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นบันไดก็พยายามแบบก้าวช้าๆนะครับอ่าก็ก็ไปได้มาได้อยู่ครับ ก็พอดีเลยมีงานนะครับ ก็มาเจอมาเจอบอสน่าจะเป็นบอสบอสของลีอาล่ะผมจำชื่อไม่ได้นะนะครับ ทางบอสเองแล้วก็ ของน้องสู้เองนะก็ได้ ประสานให้น้องสู้นี่ประสานผมมาถ่ายวิดีโอ เป็นงานของพระอาจารย์พลนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิปเลยเนื่องจากว่าการถ่ายวิดีโอนี่มันต้อง ใช้ความสามารถในการ การ มันคล้ายๆแบบว่าต้องใช้สมาธิและใช้ความเร็ว ความเร็วนะกระฉับกระเฉงนะเวลามีพิธีนู่นนี่นั่นต้อง ต้องรีบนะครับต้องรีบนะ ต้องรีบปรับตัวไวๆคือ คือน้องเขาบอกว่างานผมนะ ต้องมารายงานตัวแปดโมง ตอนนี้ก็ ทำงานตั้งแต่เก้าเขาบอกเก้าโมงทำงานเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงจะเป็นกะแรกนะกะแรกก็คือมีการ อ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะก่อนจะทำพิธีจะเป็นการ อ่า ฉลอง อ่า เกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่ามี มีผลไม้ข้าวตอกดอกไม้ทุกท่าน นะแล้วก็มีพระอาจารย์พลเพิ่น จุดจุด จุดเทียนชัย แล้วก็มีมีประธานนะมีประธาน มาร่วมงานนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะนะครับ ต่อจากนั้นก็จะมี พิธี ปั๊มเหรียญนะครับปั๊มเหรียญ โดยมีพระอาจารย์พลเพิ่นก็ไป คล้ายๆกับแบบว่าไปเจิมนะครับเจิมเจิมเครื่อง เครื่องปั๊มเหรียญนะโดยเขามี ทีมงานเอาเอาเครื่องปั๊มเหรียญมาไว้ที่ ที่วัดดานพระอินทร์เลยนะครับโดยพระอาจารย์พลก็ได้เจิมเหรียญแล้วก็เกจิต่างๆก็เจิม เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็มีการ เขาเรียกว่าวันเกิดท่านพอดี ปกติวันเกิดพระอาจารย์พลจะเป็นวันพรุ่งนี้นะผมผมก็เพิ่งรู้นะว่าว่าเป็นพรุ่งนี้ แต่ก็เลยรวบรวบรัดตัดต่อต่ออย่างเร็วเลยก็คือเอาทำวันเดียว วันนี้ก็คือ อมีมีการ พุทธาภิเษกนะครับพุทธาภิเษกเหรียญพระอาจารย์พลเสร็จแล้ว ก็เป็นวันอายุวัฒนะนะครับก็คือวันเกิดนะวันเกิดพระอาจารย์พลก็มีการผูกข้อต่อแขนมีพานใบสีขนาดใหญ่ อาจจะผมอาจจะได้เอาคลิปวิดีโอตัวนั้นที่ถ่ายแล้วมาตัดต่อเป็นสั้นๆอาจจะได้ลงในช่องอยู่นะครับแต่ว่าต้องส่งให้ให้ให้เจ้าภาพเพิ่นก่อนนะครับโดยของบอสบอสลีอาเพิ่นเป็น เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่ ที่ได้ได้ให้ลุงจิมมี่มาถ่ายทำวิดีโอซึ่งเพิ่นก็เปิด เปิดผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่นมีอยู่แล้วแหละเป็นผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะทุกท่านนะ น้ำหอมก็มีหลายหลาย หลายสีนะครับส่วนราคาอะไรผมยังไม่ได้ทราบละเอียด คือวันนี้คือใครจองเหรียญก็จะได้รับน้ำหอมด้วยนะครับก็จะมีจุดให้ลงทะเบียนคือ อ จองเหรียญ ได้รับน้ำหอมฟรีนะครับ กะแรกผมเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงต่อจากนั้นประมาณบ่ายนะครับบ่าย ประมาณบ่ายโมงถึง น่าจะประมาณบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะทุกท่านยาวเลยนะ ถึงหนึ่งทุ่ม ในช่วงนี้นะครับก็จะมีเกจิต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พลาดไม่ได้ก็คือหลวงปู่หลวงปู่ หลายๆหลวงปู่ที่เดินทางมาแล้วก็มี หลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทมาด้วยในงานนี้นะครับเราก็คอยดูว่า จะมีเกจิท่านไหนบ้างผมก็จะได้ถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วต่อจากนั้น อาจจะ มีเวลาก็จะทำคลิปเป็นคลิป รวบรวมงานทั้งหมด ลงช่องอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ให้เกียรติเจ้าภาพเพื่อนก่อนให้เพื่อนเอาเอาวิดีโอชุดนี้ไป ไปตัดต่อแล้วก็ทำเป็นอะไรเขาเรียกว่าเกี่ยวกับน้ำหอมของเพื่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนเมื่อเช้านี้ก็ได้ คุยกันกับบอสอยู่ว่า พอดีผมช่วงนี้ผมก็ไม่มีไม่มี สินค้าอะไรที่ขายเป็นตุเป็นตะเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนมีน้ำหอมอยู่ยังไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่า น้ำหอมจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนส่วนใหญ่แล้ว เอฟ ซี ก็คงน่าจะรู้แล้วล่ะเพราะว่ามันก็มีหลายช่องที่เขา เขาเขาขายกันอยู่นะครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็วันนี้มาทำงานเนาะมาทำงานนะครับทุกท่าน เราถือโอกาสมานั่งในรถให้ พักผ่อนแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นิดนึงต่อจากนั้นก็จะลุยงานต่อจนถึงทุ่มหนึ่ง นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ในท้ายคลิปนะครับฝากถึง ฝากถึงเพื่อนนะเพื่อน YouTube ที่อยู่กกอกนะครับ พอพอดีเห็นอยู่ในคลิปเนาะ บอกว่าสาวปานกกอกครับสาวปานกกอกเป็น ช่องที่ เราก็ได้เคียงบ่าเคียงไหลกันร่วมงานกันมาเนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ไม่มีช่องแล้วก็มีช่องนะครับตอนนี้คนติดตามก็ เจ็ดแปด หมื่นจะถึงแสนแล้ว ตัวลุงจิมมี่เองก็เพิ่งยังได้หมื่นห้านะครับก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวปานกกอกด้วยบางที เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องผมนะครับเป็นช่องใหม่นี่ ยังยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะตอนนี้ลูกสาวของสาวปาน รู้สึกว่าจะเข้าโรงพยาบาลนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขอให้น้องนะสู้ๆนะครับเป็น เป็นแม่ที่ ผมดูแลตั้งแต่เริ่มต้นและเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะก็สู้ๆกันไปนะครับลุงจิมมี่ก็ให้กำลังใจนะครับ สำหรับสาวปานกกอกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับรวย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 ครับสวัสดีครับ